ว้าวทุกคน ทุกคนคะ
Never see like that.
มาค่ะเริ่มเก็บค่ะ
Very beautiful.
สวยมากค่ะ นี่
Kolla på den här då, de är helt crazy.
แว่นตาแว่นตาแว่นตา แว่นตา
Together allting. I never seen like that before.
มีตัวดอกสวยแว่นตา
En, två, tre, fyra, fem, sex, sju.
แว่นตา แว่นตา
Seven.
แว่นตาโอ้
Det var de sju små dvärgarna. <laughs> Men var ju beautiful, eh?
Yeah, very beautiful.
Much, much beautiful.
สวยมากค่ะทุกคนค่ะ ว้าว ว้าว คือ
Mm, mm.
เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น วันนี้ทิพย์เจอเห็ดขึ้นเป็นกลุ่มแบบเนี้ย ทั้งวันเลยค่ะทุกคนค่ะโชคดีมากดวงดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้อีก นี่กลุ่มใหญ่งัดยังไงคะ เอาเอายกกลุ่มเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ มาตรงนี้ค่ะ อุ้ยอันนี้ มาแรงกิน
Herregud. Titta. Gimme.
สวยมากค่ะ โอเค อุ้ยกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เอายกกลุ่มเลยค่ะ โอ้ยกลุ่มนี้สวยมาก เอายังไงอะ
We don't need to pick tomorrow, so we can go home.
ว้าว ว้าว เอซี่ เอซี่ don't cut don't cut uh don't cut that only take I want to take photo.
Yeah.
Okay, don't cut don't cut and
Yeah.
yeah ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครั้งแรกค่ะที่เจอเห็ดแบบว่า กลุ่มใหญ่ขนาดนี้นะคะเป็นกลุ่ม แบบสวยงามมากค่ะทุกคน